สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Luna Origin กันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งใน part นี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการ รี ไอ ดี ครับ หลายๆคนเนาะไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่ามือเก่าเนี่ยอาจจะยัง รี ไอ ดี ไม่เป็นนะ การ รี ไอ ดี เนี่ยมันดียังไงนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ รี ไอ ดี เพื่อที่จะหาสัตว์ใหม่ๆนะครับ หรือว่า costume ใหม่ๆนะครับที่มันเป็นระดับสูง โดยเฉพาะระดับ อาร์ เอส นะครับ จะทำให้การเก็บเลเวลของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะไวมากๆ แล้วก็สบายขึ้นเยอะเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะ อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำการล็อกอินตัวเกมไปแล้วนะครับ แล้วก็อยากจะทำการเอ่อ รี ไอ ดี ใช่ไหม ก็คือถ้าเกิดเราอยู่หน้าจอตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้ามาตรงนี้นะ ตรงเปลี่ยนบัญชีนะครับ ผมอันนี้เลยกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะเป็นการเลือกเปลี่ยนบัญชีใหม่ แล้วก็มาทำการกดเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเลือกตรง Sync with Guest ตรงนี้นะครับ ผมก็กดติ๊กเข้าไปเลย อันนี้จะเป็น ไอ ดี ที่ยังไม่ได้ระบุตัวตนนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ sync กับพวก Google หรือว่า Facebook อะไรทั้งนั้นนะครับ เราจะเข้าไปทำการรีหาก่อนว่าตัวละคร ไอ ดี นี้เนี่ยมันจะได้ในส่วนของสัตว์ อาร์ เอส มาหรือเปล่านะครับอ่ะก็อย่าลืมเลือกในส่วนของตรงนี้ด้วยนะเนี่ยที่มันเป็นเซิร์ฟเนาะนะตรงนี้เนี่ยตัวเกมก็ต้องบอกว่ามีเซิร์ฟเยอะนะครับทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสองเซิร์ฟแล้วนะครับ อย่าลืมมาเลือกเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับว่าเราจะอยู่เซิร์ฟไหนนะครับ จะไปอยู่ตรงเซิร์ฟไหนกับใครก็แล้วแต่เลยนะครับณตอนนี้เนี่ยตัวเกมมี ยี่สิบสอง เซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะล็อกอินเข้าได้ง่ายแล้วนะครับ ไม่เหมือนแต่ก่อนนะ ไม่ต้องรอคิวให้มันยุ่งยากนะครับอ่ะก็กดติ๊กเพื่อเริ่มเกมเข้าไปเลยนะครับ อย่างมากก็คือรอคิวแค่หนึ่งอย่างเงี้ยครับ ก็คือตัวเกมเขาปรับเปลี่ยนใหม่แล้ว พอมาถึงหน้านี้นะครับ ก็เลือกอาชีพปกติทั่วไปครับว่าเราจะเล่นอาชีพไหนนะ อ่าโอเคนะครับ ผมก็จะเลือกเล่นเป็นในส่วนของอันนี้แล้วกันนะ นี่เลยนะครับ อ่ะซีนอันนี้นะครับ แล้วก็เลือกใส่นะครับชุดต่างๆ ตามที่เราชอบนะฮะ ก็ตั้งชื่ออะไรปกติอะครับ เออแค่นั้นแหละ พอทำการสร้างตัวละครเรียบร้อยนะครับ เข้ามาในหน้าตัวเกมนะ เราก็จะได้ซองจดหมายมาเลยนะครับ ซึ่งตัวเกมมันจะแจกมาให้แล้วนะ เนี่ยกดเข้ามาดูตรงนี้นะครับ นี่เลยเห็นไหมซองจดหมายนะครับ กดติ๊กเข้ามา แล้วก็มาทำการรับของนะครับ อ่ะก็กดรับรางวัลไปเลยครับ รับทั้งหมด นี่เขาจะมีแจกเงินใช่ไหมหนึ่งแสนนะครับ แล้วก็แจกของอื่นๆด้วยนะ แล้วก็จะมีสัตว์นะครับระดับ A นะครับผม แล้วก็พาหนะด้วยเนาะระดับ A นะครับที่เป็นของลงทะเบียนนะนะเขามาแจกให้กับเรานะครับ ยาอีก หนึ่งพัน แล้วก็นี่เลยครับเห็นไหม นี่เอาไว้มาทำการแบบว่าสุ่มสัตว์นะครับนี่เลยนะสัตว์ขี่ของเรานะครับสามอันแล้วก็นี่ครับ costume อันนี้จะเป็น costume ที่ตัวเกมแจกอยู่แล้วนะครับผมก็จะได้มาทุกคนนะเนาะใส่อันนี้ก็ถือว่าเก็บเลเวลได้ดีนะ ถ้าเกิดได้สัตว์มาระดับ อาร์ เอส เนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหชิลมากนะครับมาเดี๋ยวลอง ไอ ดี นี้ก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มเอ่อจัดเลยนะฮะกดเข้ามาที่กระเป๋านะครับแล้วก็พร้อมลุยไปเลยครับตัวเกมก็อาจจะมีสอนนิดๆหน่อยๆนะฮะมาเดี๋ยวผมเปิดเอ่ออันนี้ก่อนละกันนะ costume นะครับสิบครั้งจัดไป costume สิบครั้งนะเออจะได้ระดับดีๆป่ะวะ มาแล้วครับฮึบ เฮ้ยลุ้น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 ปั๊บมาแล้วฮะโอ้ไม่มีอะไรเลยว่ะอุ้ยมีสีทองทองขึ้นมาน่าสนใจปั๊บขึ้นมาครับ อุ้ยเอ่อระดับอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะอันนี้เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันนะครับผมสีทองทองขึ้นมาเนี่ยผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะ costume นะครับปั๊บตรงนี้ห้องแต่งตัวอ่า costume อุ้ย ว้าว ได้ระดับอุ้ยได้ระดับสูงเลยนะทุกคนอันนี้ โชคดีจัดๆนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าผมจะได้มานะฮะพอแบบเอามาสอนปุ๊บนี่เอ้ยได้มาเฉยเลยว่ะ costume ดีกว่าเดิมนะสังเกตนะครับ costume ที่เขาแจกมาเนี่ยนะฮะเนี่ยจะเป็นแบบว่าค่าทักษะทั้งหมดใช่ป่ะห้านะครับแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้ครับผมจะได้มาค่าทักษะทั้งหมดเจ็ดนะครับแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโชคดีเกินนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูอีกอันนึงแล้วกันนะครับอ่าผมได้ชุดมาแล้วใช่ไหมต่อไปก็จะเป็นสัตว์นะอันนี้นะครับกดเข้าไปโอเคแล้วก็มาเลือกที่ในส่วนของอัญเชิญนะครับแล้วก็มาเลือกนี่ด้านล่างนะฮะสัตว์ขี่ของเรานะครับสามารถเปิดอันนี้ได้นะเนี่ยใช้เงินในการเปิดแต่ว่าอย่าพึ่งดีกว่าเพราะว่ามีเงินเรามีแค่ สองแสน เองใช่ปะอ่ะเปิดแบบธรรมดาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับจัดไปอ่ะเปิดสัตว์นะครับมีสามอันใช่ไหมก็มาลุ้นกันเอานะครับอยู่ที่ความโชคดีของใครว่าจะได้อะไรมาแล้วครับปั๊บ ฮึบโอ้โหระดับ B ว่ะไปต่อครับ รอบนี้ อาร์ เอส มาไหมแต่บอกเลยว่าไม่ง่ายนะ ฮึบโอ้โห ไปอีกรอบหนึ่งครับ จัดไป ฮึบฮึบปึ๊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 บเป็น โอ้โหแม่ระดับ C หมดเลยว่ะอันนี้ ไอ ดี นี้จะบอกว่าเกลือไหมก็ก็ไม่เชิงว่าเกลือนะครับก็คือเอ่อเราจะมีสัตว์ในส่วนของระดับ A อยู่แล้วใช่ป่ะเนี่ยที่เขาแจกมานะครับเนี่ยอันนี้สัตว์เลี้ยงแน่นอนนะครับได้มาทุกคนนะแล้วก็มีสัตว์ขี่ระดับ A อีกนะครับเนี่ยอันนี้นะเออไม่ใช่สัตว์ขี่ดิเป็นรถเนาะที่เขาแจกมาให้เรานะครับก็ได้ทุกคนเหมือนกันนะครับผมอืมแต่คือเอาจริงนะผมอยากจะได้ในส่วนของไอ้ที่มันเป็นแบบระดับ อาร์ เอส ที่มันเป็นเอ่อสัตว์ขี่อ่ะเออเพราะว่ามันบวกค่อนข้างเยอะนะครับตัวสัตว์ขี่เนี่ยนะถ้าเกิดว่าเราได้ระดับ อาร์ เอส มานะครับอย่างอันนี้เนี่ยเนี่ยก็บวกมาค่อนข้างเยอะแหละแต่ถ้าระดับ อาร์ เอส เนี่ยเยอะกว่านี้มากๆเปรียบเทียบตรงสารานุกรมนะครับถ้าเกิดว่าสัตว์ อาร์ เอส เราได้มาเนี่ยเห็นไหมนี่ครับอย่างเช่นตัวกอริลล่าเนี่ยอ่ามาดูครับ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แน่ๆนะครับแล้วก็ในส่วนอื่นๆเห็นไหมครับ Max เอ็ม พี Max เอช พี เพิ่มขึ้นนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็อัตราต่างๆเพิ่มขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันดีกว่าระดับ S อยู่แล้วนะครับเนี่ยระดับ S เนี่ยเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี มาแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแต่พอมาเป็น อาร์ เอส เนี่ยขึ้นมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเลเวลไวกว่าเดิมด้วยนะครับแล้วก็จะมีระดับสูงมากกว่านั้นนะเนี่ยมีระดับ U ด้วยนะครับระดับ U ก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และ อี เอ็กซ์ พี นะครับค่าอื่นอีกเพิ่มมาเยอะมากๆแล้วก็สูงที่สุดจะเป็น ยู อาร์ นะครับดูนะเห็นไหม อี เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โหอันนี้ยังโหดนะถ้าเกิดว่าใครได้นี่โอ้โหลองดูนะครับมันจะมีหรือเปล่าในเซิร์ฟนะ ไม่แน่ใจว่ามีไหมนะครับเนี่ยถ้าเกิดได้มาเนี่ยโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวมากนะครับแต่รู้สึกว่าถ้าเกิดสุ่มหาใช่ป่ะน่าจะได้สูงถึงระดับ RS หรือเปล่านะครับหรือว่า ยู อาร์ วะไม่ชัวร์เหมือนกันนะตอนนี้ใครรู้บอกด้วยต่อมาถ้าเราอยากจะรี ไอ ดี นะครับก็ให้เรากดเข้ามาตรงนี้นะด้านบนนะครับขวามือเลยเสร็จแล้วเนี่ยมาตรงที่ Option นะครับแล้วก็มาเลือกที่ Log Out นะครับอ่าถ้าเกิดเราจะลบบัญชีก็ลบได้นะแต่ว่าในกรณีที่บัญชีนั้นเราได้ของดีๆมาแล้วเราอย่าลบบัญชีนะครับอ่าเรากด Log Out มาก่อนเนาะกด Log Out ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำไปทั้งสองอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการ รี ไอ ดี แล้วก็การแบบว่า sync ไอ ดี ไปในตัวเลยนะครับสำหรับวิธีการ รี ไอ ดี นะครับพอเรา log out ออกมาแล้วเนี่ยหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะรีเนี่ยให้เรามาทำการกดตรงนี้นะครับกดเปลี่ยนบัญชีนะทุกคนกดมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลือกการเข้าสู่ระบบอีกรอบนึงนะครับผมทีนี้มันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับก็ให้เราเลือกล็อกอินจากอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะผมจะเลือกเป็นของ Google แล้วกันนะครับกดติ๊กเข้าไปเลยมันจะเด้งข้อความแบบนี้ขึ้นมานะครับบอกว่าหากคุณเข้าสู่ระบบบัญชี guest ของคุณอาจถูกลบนะครับอันนี้ก็คือเราจะลบอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็มากดใช่ได้เลยนะครับจากนั้นมันจะเด้งขึ้นมาหน้านี้นะครับก็คือให้เราเลือกนะว่าเราจะเลือกล็อกอินในส่วนของบัญชีไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเลือกบัญชีนี้แล้วกันนะก็กดติ๊กไปเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะทำการเชื่อมต่อเนาะนี่พอมาขึ้นหน้าเชื่อมต่อแบบนี้นะครับต่อมาก็คือให้เรามาทำการจะรีใหม่ใช่ปะแล้วก็มาทำการกดเปลี่ยนบัญชีเหมือนเดิมนะครับกดเปลี่ยนเข้าไปอ่าเรียบร้อยแล้วก็เลือกการเข้าสู่ระบบนะครับทีนี้ก็มาเลือกตรงนี้เหมือนเดิมครับนี่เลยนะอ่าวิดเกตตรงนี้นะครับจัดไปนี่ครับผมก็จะเป็นการเชื่อมต่ออ่ะแค่นี้นะครับก็ทำการรี ไอ ดี เรียบร้อยแล้วนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดูนะครับเลือกเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยเนาะกดแตะเพื่อเริ่มนะครับนี่เห็นไหมครับพอเราทำการรีไปแล้วนะมันก็จะเป็นตัวละครใหม่ทั้งหมดเลยเว้ยเราก็ทำการแบบว่าสร้างตัวละครเพื่อที่จะไปรี ไอ ดี อีกรอบได้เลยนะครับเนี่ยเลือกสายอาชีพนะครับแล้วก็ทำวนลูปไปครับจนกว่าคุณจะได้ในส่วนของบัญชีที่มันเป็นระดับ RS มานะครับแค่นั้นเองต่อมาก็เป็นวิธีการ sync ไอ ดี บ้างนะครับในกรณีที่เราทำการเปิดหาตัวได้แล้วนะครับระดับ RS เราได้มาแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราจะ sync ไอ ดี ในส่วนของ ไอ ดี นั้นยังไงนะครับก็มาที่หน้านี้เหมือนเดิมนะอ่าบัญชีเนี่ยมันจะยังเป็น guest อยู่ใช่ไหมครับก็ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าการเชื่อมต่อของแขกเห็นไหมครับอ่ะก็กดติ๊กไปเลยนะอ่าสมมุตินะครับผมจะ sync อันนี้แล้วเขาจะบอกมานะครับว่าโปรดเลือกการเข้าสู่ระบบที่คุณต้องการเพื่อผูกกับบัญชีนะครับแล้วก็กดตกลงไปครับผมพอเรากดตกลงเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็จะให้เราทำการลิงก์ได้เลยครับเราจะลิงก์ใส่บัญชีไหนไม่ว่าจะเป็น Google iOS หรือว่า Facebook นะครับก็เลือกเอาเลยตามใจชอบของคุณเองนะครับแค่นั้นก็จบแล้วนะครับคุณก็เข้าไปเล่น ไอ ดี ที่คุณรีมาได้อย่างเมามันได้เลยนะครับทางนี้การรี ไอ ดี เนี่ย ขึ้นอยู่กับความโชคดีของแต่ละคนนะ บางคนก็อาจจะรีแค่แบบ สองสาม ไอ ดี ก็ได้มาแล้วนะครับ บางคนเป็นร้อย ไอ ดี เพิ่งจะได้ก็มีนะครับนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็เอามาบอกกันนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เนาะ ยังไงก็คลิปนี้นะครับผมเอามาฝากไว้ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยละกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ถ้าเกิดว่าผมรู้อะไรทริคอะไรดีๆเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในคลิปต่อไปนะครับ ไปก่อนครับคลิปนี้สวัสดีทุกคนครับผม